สวัสดีครับในช่องคุณพ่อการ์ดไฟท์ครั้งนะครับ เย่ก็บอกเลยนะฮะว่าเป็น deck ที่จัดเสร็จแล้วทำคลิปเสร็จแล้วแล้วก็อัดใหม่นะเพราะว่า มีบางจุดคุณพ่อไม่ค่อยถูกใจคุณพ่อเลยขออัดใหม่นะฮะก็เวอร์ชัน2ของคลิปรีวิวนะฮะ Deck Profile สีรีวิวอะไรล่ะ สตีมเมเดนเอรูรุนั่นเองนะครับก็จะเป็นการ์ด1ใบ1ชุดที่ออกมาใน Myturnz ล็อตล่าสุดนะครับซึ่งตอนนี้ในเว็บยังไม่มีเนาะก็ต้องไปซื้อตามร้านที่ใกล้บ้านหรือร้านที่ซื้อประจำนะฮะน่าจะยังมีเข้ามารับมาขายอยู่นั่นเองนะครับก็จะเป็น deck ที่เล่นกับการ bind rear แล้วก็เอา rear จากช่อง bind เอาการ์ดจากช่อง bind มาลง rear combo หมุนไปหมุนมานะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ combo จัด combo มีการเอาไปบายมีการนู่นนี่นั่นได้เยอะ <coughs> ของต้องบอกก่อนเลยว่ามันแทบจะเป็น deck Myturnz อยู่แล้วนะคือมันหาของได้จากใน Myturnz ประมาณเกินครึ่งของ deck นะก็ดีอย่างหนึ่งเนาะก็อย่างหลายๆใบสามารถกดได้ใน Myturnz นะครับก็ แต่ก็มีหลายๆใบเหมือนกันที่ไม่มีใน Myturnz เนาะก็ต้องไปหาตามชุดของมันนั่นเองนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยนะฮะ อันนี้คุณพ่อบอกก่อนว่าคุณพ่อเป็นเอรูรุล้วนนะคุณพ่อไม่ได้ใส่โคโนเจ็ตเข้าไปในนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีบางคนหรือคือเพื่อนคุณพ่อที่เล่นใส่โคโนเจ็ตแอบใส่มาอยู่เซตหนึ่งก็คือโคโนเจ็ตกับตัวสไตล์อะไรพวกนี้มานั่นเองนะฮะ อ่ะ deck นี้ไม่ได้ fix ตัวเริ่มเนาะคุณพ่อใส่เป็นโคโนดรันนะฮะน้องอ้วนน้องกลมของเรา ตัวยืน van หลักนะครับสตีมเมเดนเอรูรุ13,000 มี force นะฮะ active Vanguard once per turn เอาการ์ดจากหลุม1ใบของเราไปบายนะฮะแล้วก็เลือกการ์ด1ใบที่ติดสตีมเมเดนจากใน bind call ลงช่อง rear อีก skill หนึ่ง auto Vanguard เหมือนกัน once per turn นะครับเมื่อจบการต่อสู้ที่ rear guard เราที่ติดสตีมเมเดนโจมตี เอาการ์ดใบนั้นไปบาย แล้วก็เลือกการ์ดจากเกรดบวก1จากที่สมมติเอาเกรด0ไปก็จะเอาเกรด1ลงมาหรือเอาเกรด1ไปบายก็จะเอาเกรด2ลงมานั่นเองซึ่งถ้าเราเอาเป็นเกรด1ลงมาจะได้หงาย1 dam ด้วยแล้วก็ skill สุดท้ายเขาที่ดูในช่อง van rear นะครับใน turn เราตัวน้องจะบวกพลัง 1,000 ต่อใบ1ใบ ถ้าอยู่ในช่อง van จะบวก 3,000 แทน 1,000 เพราะฉะนั้นเป็น deck ที่เป็น deck เกียร์เล็กแรกในตอนนี้ที่ให้ force ข้างตลอดเวลานะแทบจะไม่ต้องให้ force van เลยก็ได้แล้วก็ขึ้น van ปุ๊บสามารถตีแตกได้เลยภายใน OTK นั่นเองนะฮะ ตัวยืนข้างหรือตัวเซตของของเราเนาะก็จะเป็น Renovate Dragon 13,000 มี force นะฮะ Active Van Rear once per turn Soul Blast 1ใบ rear guard เรา2ใบดู top deck 3ใบเอาการ์ดไม่เกิน2ใบลงช่อง rear อีก1ใบไปบายเนาะไม่เกินใช่ไหมอ๋อมันให้ call 2ใบลงช่อง rear แล้ว1ใบไปบายเพราะฉะนั้นมันบังคับนะฮะไม่สามารถจะ call 1ใบและบาย2ใบได้เนาะบังคับ call 2ตัวแล้วก็บาย1ใบนะฮะ แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นคอร์ซัสแห่งการลองเล่นเต้นระบำนั่นเองนะครับ13,000ไม่มี force auto rear guard เมื่อลงสนามมันบอกว่าเมื่อลงไม่จำเป็นต้องลงจากมือด้วยลงจากไหนก็ตาม เอามือหนึ่งใบไปบาย จนจบ turn นี้ คู่แข่งจะการ์ดจากมือต้องการ์ด2ใบโคตรน่ากลัว เพราะอย่างที่บอก deck นี้เป็น deck ที่ wave ค่อนข้างจัดนั่นเองนะฮะเป็น wave โอเคมันบาง wave อาจจะตีแค่15,000หรือ12,000 13,000 14,000 18,000แต่มันขอ2ใบขึ้นมาปุ๊บ ความน่ากลัวมันจะไปอีกเลเวลหนึ่งเลยนั่นเองเนาะ อ่ะ เซตของชุดนี้เนาะก็จะเป็นสตรีมเมเดนอารูรุ10,000 shield 5 auto เมื่อลงช่อง rear จาก bind bind การ์ดจากหลุม1ใบ ตัวน้องจะบวก 3,000 ต่อเกรด ก็บายเกรด3ได้บวก 9,000 บายเกรด2บวก 6,000 นั่นเองเนาะ อีก skill หนึ่ง auto rear guard นะครับ เมื่อจบการต่อสู้ที่น้องโจมตี ถ้า Vanguard เราติดสตรีมเมเดน counter blast 1 bind น้อง และเอาเกรด 3 จากใน bind call ลงช่อง rear ไม่ขอสตรีมเมเดนขอแค่เป็นเกรด 3 ก็พอแล้วนั่นเอง ใส่ไว้4นะฮะ ใส่ Lost Break Dragon กลับมาใส่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ4ใบเนาะก็10,000 shield 5ใบนี้ไม่มีใน Myturnz แต่ว่า ไปหาได้ในชุด SD ของ VSD ของเกียร์ คุณพ่อรู้สึกว่าจะมีไม่แน่ใจว่ามีใบนี้ในชุดนั่นด้วยหรือเปล่านะ แต่ว่า Lost Break มีแน่ๆ เพราะว่าคุณพ่อเพิ่งไปหาเจอเมื่อวันซืนเอง <laughs> ก็10,000 shield 5 auto van rear เมื่อลงสนามนะฮะ จากมือไหมจากมือ เอามือหนึ่งใบไปบายแล้วก็จั่วคืนหนึ่งเนาะอีก skill หนึ่ง continue ในช่อง rear guard ถ้าใน bind zone เรามีการ์ดไงหน้าอยู่บวกพลัง 3,000 เนาะ แล้วก็ใบเกรด2ใบสุดท้ายก็จะเป็น ใบนี้หาได้ใน Myturnz เนาะก็จะเป็นสตรีม เมคานิกนาบุไม่ติดสตรีมเมเดนนะ ติดสตรีมเมคานิกนะครับ10,000 shield 5 auto rear guard เมื่อน้องโจมตีเอาการ์ดจากหลุมหนึ่งใบไปบาย แล้วก็คู่แข่งจะการ์ดจากมือขอ ไม่สามารถการ์ดเกตขอแค่เกตศูนย์เออ นั่นแหละ แล้วก็เมื่อจบการต่อสู้น้องเข้า soul จั่วคืนหนึ่งใบนะฮะ เกรดหนึ่งเกรดหนึ่งใบแรกแน่นอนว่าจะเป็นสตรีมเมเดนเนาะสตรีมเมเดน อีลูลู8,000 shield 5 active Vanguard once per turn soul blast 1เอาการ์ดเกรด2หรือต่ำกว่าจากมือหนึ่งใบไปบาย จั่ว ถ้าเราเอา trigger ไปบายได้จั่วอีกหนึ่งใบเท่ากับว่า normal ได้จั่วหนึ่ง trigger ได้จั่วสอง อีก skill หนึ่งเหมือนกันกับสเกต2เนาะก็ auto rear guard เมื่อจบการสู้น้องโจมตี Vanguard เป็นสตรีมเมเดน counter blast หนึ่งใบน้องแล้ว call การ์ดเกรด2ลงมาจากบาย เกรดหนึ่งอีก8ใบคุณพ่อบอกเลยว่ามันเป็นสล็อตค่อนข้างฟรี เพราะว่า มันมีการที่ติดสตรีมเมเดนไหมมีก็คือ ชื่ออะไร ตัวเก่าของภาค G อ่ะเมื่อกี้ยังจำชื่อได้อยู่เลยสตรีมเมเดน นั่นแหละที่แต่ว่าภาควีพ่อคิดว่า skill มันไม่เก่งพ่อเลยไม่ติด แต่ถ้าติดมาก็แนะนำให้ลดเปิด5 3ลงสัก2ใบแล้วติดมาสัก2ใบก็ได้ หรือติดมา1ใบก็แล้วแต่นะครับ ก็ใส่เปิด5 3 4ใบเนาะแล้วก็ใส่เป็นน้องหมา4ใบนะฮะ skill ล่างน้องหมาไม่ได้ใช้เพราะว่าไม่มี stride นะใช้ skill บนก็จะเป็น auto van rear เมื่อลงสนามแสดงเกรด3จากมือ หาการ์ดเกรด3จากกอง1ใบขึ้นมือแล้วก็ทิ้งการ์ดจากมือให้เป็นเกรด3สามารถทิ้ง1แล้วก็2ได้เพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะเอาการ์ดจากใน bind ไป bind นั่นเองนะฮะ แล้วก็ มีเกรด0 trigger คุณพ่อใส่เป็นอูรูรุเต็ม4เลยที่บอก deck นี้มันมีถ้าเราขึ้นตรงสายได้ deck เนี้ยจั่วเยอะ เพราะฉะนั้นคุณพ่อคิดว่า เล่นเป็นอูรูรุอย่างเดียวเลยก็ได้ไม่ต้องใส่ฮิวเกรด3เพราะว่าเราไม่ได้ทิ้ง stride แล้วก็ ถ้าอยากติดจริงๆก็ติดเกรด3ไปสัก1ใบได้แต่ว่า deck นี้เอาอูรูรุเป็นหลักนะครับต้องเป็นอูรูรุนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าน้องติดสตรีมเมเดนนะ อีกตัวหนึ่งที่เป็นผู้หญิงเหมือนกันไม่ติดสตรีมเมเดนนะครับระวังเล่นผิดเนาะ แล้วก็ใส่ draw trigger 4ใบนะครับก็เป็น draw PG เนาะแล้วก็ cri 8นั่นเองจะใส่เป็น cri 8 cri 7จั่ว1ก็แล้วแต่ชอบเลยนะฮะ โอเค ที่เล่น deck นี้ ก็เป็นหนึ่ง deck ที่เอาจริงๆต้องบอกมันไม่ได้เล่นง่ายขนาดนั้นมันต้องเป็น deck ที่ ทำความเข้าใจมันนิดนึงเล่นมันบ่อยๆนะฮะก็ perfect ride ที่สุดของมันก็คือเจ้านี่ soul blast 1เอามือ1ใบไป bind perfect bind ของมันจะเป็น อาจจะเป็นเกตตรงสายอ่ะให้มันเป็นตรงสายจะเป็นอีรูรุตัวเองก็ได้จะเป็น อารูรุก็ได้หรือจะเป็น อูรูรุก็ได้น้องอูรูรุทั้งหลายเนี่ยได้ทุกคนนะถ้าเป็นอูรูรุก็จะได้จั่ว1เนาะแต่ถ้าไม่ใช่อูรูรุก็อาจจะได้จั่วแค่ใบจั่ว2แต่ถ้าเป็นอูรูรุก็จะได้จั่ว2ถ้าเป็นคนนี้ถ้าเป็น normal ก็จะได้แค่จั่ว1อ่ะ แล้วก็ ตีอะไรก็แล้วแต่เนาะขึ้น2ขึ้น2แนะนำว่าขึ้นเป็น ไอ้นี่ได้ลอสเบก ลงจากมือเอาการ์ด1ใบไปบาย เอาการ์ดจากมือ1ใบไปบายก็ เก่งๆหน่อยนะคุณพ่อเอาเกรด3ไปบายแล้วก็จั่วสมมติเราได้เกรด3มาหลายใบแล้วหรือ วางสนุกให้ดีๆหน่อยก็จะมีการวางสนุกแบบนี้ เอาหมาลง โชว์ซับโชว์ซับอะไรโชว์3หา3ขึ้นมือทิ้งเกรด3อันนี้ขึ้นมืออีกข้างหนึ่งหรือข้างเดียวกันก็ได้แต่ให้มันแรงๆไปเลยข้างเดียวก็ได้ ลงเป็นนาบุ ก็จะเป็น combo ง่ายๆ1 combo ตี trigger ลงข้างตี skill นาบุเอาการ์ดจาก1 drop 1ใบไปบาย ตีเสร็จยัด soul จั่ว stand จั่ว ride เป็นอูรุรุ Imaginary Gift Force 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 ไม่ได้เอามา force ข้าง deck นี้ไม่เล่น force van นะครับ force ข้างตอนนี้เราขาดแค่เกรด1เนาะที่เป็นน้องก็จะมีการ soul blast ได้เพราะฉะนั้นเราอาจจะ กด ลงมังกรนี้ soul blast เป็นน้องเกรด1 บาย2ตัวนี้ <coughs> แล้วก็เปิด3 call เปิด3 call 2 1ใบไปบายสมมติว่าเปิดได้เป็นอ่ะ1 1 2อีก1ใบเป็นอะไรก็ได้อ่ะ1ใบเป็นนี่ก็ได้อ่ะ3ใบนี้ สมมติว่าแบบ combo ใหญ่เลยนะถ้าใหญ่แบบใหญ่สุดในโลกนี้นะก็จะเป็น3ใบนี้1ใบ call 1ใบ1ใบ call 1ใบบาย แล้วก็ skill อูรุรุครับ เอา การ์ดที่คุณพ่อเอาออกจาก soul ไปไหนละ อ่ะคุณพ่อเอาจาก soul ใบนี้ ผิดใบ เอาการ์ดจาก soul ไปบาย อ๋ออย่าเพิ่งอูรุรุกลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อน กด skill ไว้นี่ก่อนเอามือหนึ่งใบไปบายครับ สมมติอ่ะเอาให้มัน complete combo เลยก็เอาอูรุรุไปบายให้เราอมไว้แล้วจะปิดเขาแล้ว แล้วกด skill ของเอรูรุครับ เอาหลุมหนึ่งใบไปบายแล้ว call สตรีมเมเดนลงมาตุ้ม ถ้าเกิดว่าตอนนี้ทุกเลนจะขอ2ใบ เพราะว่า skill ของคนนี้กดแล้ว ไม่ boost 15 Vanguard ขอมือ2ใบ ตีเสร็จ skill ของ Vanguard ครับเมื่อสตรีมเมเดนตีเสร็จเอาไปบาย แล้วก็ call การ์ดเกรด1ลงมาตรงสายตุ้ม อันนี้ไม่มี skill อันนี้ข้างนี้ตีก่อน13 Vanguard ครับ ข้างนี้ตีถ้าไม่ตก trigger ก็เป็น18ครับถ้าเขาตก trigger ก็เอาหลุมก็เอาไอเนี่ยไปตี boost ไปเลยแต่ว่าถ้า ไม่ตก trigger ก็กดนี้ skill counter blast 1ครับใช้2 blast ในการเล่นท่าใหญ่นะ call เป็นอารูรุ อารูรุเอาการ์ดจาก drop 1ใบไปบาย บวก6,000ตี boost ไปเลยก็ได้ หรือยังไม่ boost ก็ได้แล้วแต่ไม่ตก trigger ก็ไม่ต้อง boost 26ครับตีเสร็จ counter blast 1อีกครั้งหนึ่ง call เป็นเกรด3ก็ให้ดีก็คือ call เป็นอูรูรุ หรือถ้าไม่มีอูรูรุจริงๆก็อาจจะ call เป็นพวกนี้มาช่วยตีก็ได้ เพราะเอามาเก็บไว้ boost ที่หลังได้ call เป็นอูรูรุครับ อูรูรุปุ๊บเก็บไว้ก่อนเอา van วิ่งก่อน นับ bind 1 2 3 4 5 6 7 3 7 21 20,000 34,000ครับ Vanguard แล้วก็ข้างนี้ตีต่อ trigger ลงข้าง สตาร์ทที่21 31 31บวก7 40,000อ่ะ31บวก7 38,000ถ้า trigger ก็เป็น 48,000 58,000แล้วแต่ แต่อย่าลืมว่าเรากด combo นี้คือทุกเลนขอมือ2ใบหมดแล้วตีกี่ wave 1 2 3 4 5 6ใช่ไหม1 2 3 4 5 5 wave ซึ่งถ้าข้างนี้คุณสามารถที่จะ call เป็น คนนี้ได้ ด้วย หรือเป็นคนนี้ได้ ก็ยิ่งบันเทิงเข้าไปอีกนั่นเองนะฮะ ก็จะมีการ call แบบนี้ ก็จะเป็นคนนี้ไอ้นี่มาอยู่ถ้าจะเป็นข้างนี้ปุ๊บไอ้นี่จะมาอยู่ตูดแล้วก็ไอ้นี่อยู่ตรงนี้แทนแล้วก็ข้างนี้ก็จะเป็นการปั่น wave ข้างนี้แทน จะเป็นการปั่น wave แบบนี้ ตึ๊ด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 ต้องมีเกรดหนึ่งอีกใบหนึ่งสมมติข้างนี้ call เป็นเกรดหนึ่ง ต้องเป็นน้องเกรดหนึ่งนะมันจะได้ combo ต่อได้ อ่ะอันนี้ก็ใช้3 dam ในการเล่นก็จะตี เสร็จข้างนี้ตี boost อ่ะ ตีอันนี้ตีเสร็จไปบายเนาะแล้วก็ call เกรดสองลงมา ต้องมีคนนี้2ใบในบายนะ แล้วข้างนี้ตีแล้วข้างนี้ตีก่อน ตีไม่กด skill ไม่บาย แล้วก็ตี counter blast หนึ่ง เกรดสองลง แล้วก็หลุมไปบาย เอ้ยข้างนี้ก็ต้องกด skill สิช่างมันเถอะลืมไปละ <laughs> ลืมไปแล้วมันทำยังไงเบลอสมองพัง มันจะเป็นการตีสลับข้างก็คือ โดด ให้ง่ายๆเลยคืออาจจะโดดอย่างเงี้ยอ่ะข้างเนี้ยตีเสร็จแล้วก็โดดใช่ไหม ข้างนี้อาจจะเป็นแค่พวกเนี้ยมาตีธรรมดาก็ได้ แล้วข้างนี้ตีข้างนี้ตีข้างนี้ตีเสร็จโดดจับหักขาโดดออกมา อันนี้ลงไป หรือเมื่อกี้อาจจะเป็นข้างขวาเนี่ยเป็นอย่างนี้ข้างนี้เป็นไอ้นี่ แล้วก็ที่ตูดมีสักตัวหนึ่งอย่างนี้มันจะเป็นท่าหักขาง่ายๆหนึ่งท่าก็คือท่าอย่างนี้ ที่จะทำให้ดูคืออย่างนี้อ่ะ13 23อันนี้จะเป็น16 16 counter blast 1 bind bind แล้วก็ call คนนี้ คนนี้บอกว่าเมื่อลงมาจาก bind zone เอาการ์ดจากหลุม1ใบไป bind บวก 9,000 ตี blast 1 bind แล้วก็เอาเป็นอุรุรุมาเหมือนเดิม ทำอย่างนี้ เบลอ นั่นเองนะฮะก็ เป็นอีกหนึ่งในที่บอกว่ามันต้องเล่นเยอะกว่านี้เพราะจริงๆพ่อยังเล่นน้อย ยังไม่ถ่องแท้ขนาดนั้นยังมีบางจุดที่ งงๆบ้างเล็กน้อยแต่ว่า โดยทั่วแล้ว เล่นได้นะฮะก็เป็นหนึ่ง deck ที่ combo มันอะจัดจ้านมากอย่างที่บอกนะว่าถ้าแบบ แต่ว่าก็ต้องพึ่งของในบายเนาะแต่ก็ถ้าทำได้ซึ่งมันไม่ได้ยากอย่างที่บอกนะมันไม่ได้ยาก ก็เป็นหนึ่ง deck ที่โคตรสนุกนะแต่ก็เก่งมากๆเพราะว่า ปั่น wave รัวๆนะแล้วก็อย่างที่บอกนะมีไอ้โคโลซัสจนกว่าจะโดนแบนก็ไปเรื่อยๆนั่นแหละแต่ว่าไม่แน่ใจมันโดนไหมมันโดนอะไรบ้างก็ไม่รู้เนาะญี่ปุ่น ก็ ประมาณนี้กับเอรูรุนะครับไปลองจัดลองเล่นดูได้เนาะวันนี้คุณพ่อไปแล้วนะฮะ ไว้เจอกันใหม่อ๋อสงกรานต์นี้เดินทางปลอดภัยนะครับ เที่ยวให้เต็มที่ระวังอากาศระวังไม่สบายของคุณพ่อด้วยเนาะแล้วก็ วันจันทร์ถ้าคุณพ่อกลับมาทำทันหรือคุณพ่อทำทัน คุณพ่อจะทำอามอนนะแต่ถ้าไม่ทันก็จะเจอกันวันศุกร์หน้าเลยนะฮะก็ ประมาณนี้วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ